สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ให้กับคนที่เกิดราศีกุมภ์ ลัคนากุมภ์ ประจำเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2566 ในเรื่องการงานการเงินและความรักนะคะ โชคลาภอุปสรรคปัญหาถ้ามีขอให้พี่ไพ่ช่วยบอกออกมาด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย มาเรามาดูกัน ราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์เดือนมิถุนายนกำลังจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ใบแรก ว้าว มาถึงก็เป็น Five of Cup เลยไอ้ Five of Wands เลย เป็นลักษณะของการใช้อารมณ์วู่วามขาดสติ ทะเลาะกันเนี่ยมันเป็นไพ่ไม้ไพ่ไม้เป็นลักษณะของงานเนาะ ทะเลาะกันกับคนที่ทำงาน ทะเลาะกันเรื่องงาน ก็ระวังเนาะระวังอย่าใช้อารมณ์มีทำอะไรพูดอะไร คิดก่อนพูดทำอะไรก็มีสติให้เยอะๆนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ทะเลาะเนาะมีเกณฑ์ใช้อารมณ์อะเมื่ออากาศร้อนหรือเปล่าใจก็ร้อนไปด้วยประมาณนั้นเนาะ ดูกันต่อ ว้าว Knight of Cup Knight of Cup เป็นเรื่องของ เป็นลักษณะของคนที่อาจจะเป็น เพศที่3ก็ได้ หรือเป็นลักษณะของคนที่ ชอบปาร์ตี้ หรืออาจจะเป็นช่วงก็ได้ เป็นช่วงนี้ที่คุณอาจจะได้เจอ เพื่อนฝูง ได้พบปะคนได้อยู่ในกลุ่มปาร์ตี้รื่นเริง สนุกสนาน มีกินมีใช้ แบบกินจนอวบอ้วนเลยอะช่วงนี้เนาะเนี่ย ดูกันต่อนะคะ ราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์เดือนมิถุนายน เป็นยังไงกันอีก ว้าว คุณมีเกณฑ์กำลัง Three of Cup เนาะ Three of Cup มันเป็นลักษณะของการ เฉลิมฉลอง สังสรรค์ รื่นเริง เนาะ เป็นลักษณะของการ ได้ยินดีกับอะไรบางอย่าง มีเรื่องให้ยินดี มีเรื่องให้เฉลิมฉลองเนาะ ให้ถ้วยนะคะ เรื่องของความสุขความ การได้รื่นเริงอ่ะหรือการได้ถูกขอแต่งงานเหรอ มีใครบางคนอาจจะ มีเกณฑ์ มีคนมาขอแต่งงานหรือเปล่า มีคนมา ดูต่อนะ ไพ่ Strength ไพ่ Strength เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์เนาะ ช่วงนี้ให้ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพของ หลัง ปวดหลัง ปวดเอว ประมาณนั้นเนาะ ไพ่ The Strength เขาเป็นไพ่ที่บอกว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวอดทน อึดสู้ แต่ว่าในความที่เข้มแข็งของคุณน่ะ เขาอยากให้คุณแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนออกมา เห็นไหมผู้หญิงคนนี้เขาใช้มือเปล่าในการปราบสิงโต จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ เป็นคนที่มีความรู้รอบด้านมันมี infinity อยู่บนหัวเป็นคนที่มีทักษะความรู้เยอะอยากให้ใช้ตรงนั้นนะแล้วก็ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณนะแสดงออกมาให้คนอื่นได้เห็นเนาะอย่าวู่วามแล้วก็ใช้ความอ่อนโยนของตัวเองให้คนอื่นได้เห็นว่าคุณเป็นคนที่อ่อนโยนเนาะ สามารถทำอะไรก็ได้ความเข้มแข็งของคุณอ่ะไม่ใช่ว่าใช้กำลังนะอยากให้ใช้ความอ่อนโยนออกมา เพราะว่าสิงโตตัวนี้มันเปรียบเสมือนปัญหาเหมือนว่าตอนนี้ไม่ว่าคุณกำลังจะเจอปัญหาเรื่องใดอยู่ก็อยากให้ใช้ความอ่อนโยนตรงนี้ใช้สติปัญญาตรงนี้ในการแก้ไขปัญหานะคะ ดูกันต่อนะ <coughs> นี่ Two of Cups เนี่ยมีใครบางคนกำลังจะได้ถูกขอแต่งงานเนี่ยมันมีใครบางคนที่กำลังจะ เจอความรักความสุขความสมหวังเป็นไพ่ Two of Cups เป็นไพ่คู่ขึ้นมาเลยอะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักคุณกำลังจะได้เจอกับรักที่ดีรักที่เป็นกัลยาณมิตรอยู่ด้วยแล้วมีความสุขเนาะ คนที่เกิดราศีสิงห์หรือเปล่าที่จะเข้ามาหาคุณช่วงนี้นะ อาจจะเจอกับงานอาจจะเจอจากการสังสรรค์ปาร์ตี้รื่นเริงการได้ออกไปพบเจอผู้คนเนี่ยเพื่อนจะนำพาให้คุณได้พบเจอกับคนคู่คนเนี้ยคนที่เป็นคู่ของคุณอะ ว้าวและรักครั้งนี้มันจะดีนะมันจะ เขาเรียกว่าอะไรส่งเสริมกันอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมีความสุขเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวครอบครัวอบอุ่นอยู่แล้วพร้อมเพรียงกันปู่ย่าตายายลูกหลาน อยู่แล้วแบบมีความสุขเนาะ หรือคุณมีครอบครัวที่อบอุ่นน่ะมีครอบครัวคอย support คุณอยู่ตลอดเวลาเนาะ สีกุมลัคนากุมนะคะมาดูกันต่อว้าว Six of Cups Six of Cups ไพ่ถ้วยขึ้นมาเยอะมากเลยนะ มันเป็นลักษณะของความสุขอะถ้วยเป็นลักษณะของความสุขความ เรื่องของจิตใจเรื่องของความ กันจะมีความรักก็ได้นะเนี่ยไพ่ถ้วย และครั้งนี้คนที่คุณได้เจอที่จะเจอครั้งนี้อาจจะเป็นคนเก่าคนที่เคยรู้จักกันมาแล้ว คนที่ เป็นเพื่อนสมัยเด็กสมัยเรียน ก็ได้เป็นคนเก่า หรือคุณจะเจอ หรือคุณถ้าไม่ได้เป็นในเรื่องของความรักนะถ้าเป็นในเรื่องของงาน ที่คุณอยากทำหรือทำแล้วจะทำได้ดีคือขายของที่เกี่ยวกับเด็ก ขาย เสื้อผ้าเด็กของเล่นเด็กอะไรที่เกี่ยวกับเด็กเนี่ยคุณจะทำมันแล้วแบบเกิดผลกำไรได้ดีเนาะ แต่เราว่ามันน่าจะสื่อในเรื่องของความรักมากกว่าเพราะมีไพ่ถ้วย2ถ้วยขึ้นมา6ถ้วย10ถ้วย ดูดิ เนี่ยแล้วมันมีเกณฑ์ที่คุณกับแบบเหมือนจะได้เฉลิมฉลองอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ใครที่รอ คู่อยู่คุณมีเกณฑ์จะได้พบ หรือใครที่ศึกษาดูใจกับใครอยู่คุณมีเกณฑ์จะได้ ถูกขอแต่งงานก็ได้นะ มาดูกันต่อ ราศีกุมลัคนากุมประจำเดือนมิถุนายนเป็นยังไงกันอีกนะคะ ว้าวไพ่ถ้วยขึ้นมาอีกแล้วอะ Eight of Cup เป็นลักษณะของ กำลังจะมีโชคเกี่ยวกับ คนที่อายุน้อยกว่า นำเรื่องดีข่าวดีมาให้คุณเนาะหรือใครที่แบบ อยากจะเสี่ยงโชคอะไรก็ลองให้เด็กหยิบให้ก็ได้คนที่อายุน้อยกว่าคุณน่าจะเป็นเด็กเลยล่ะ คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้รับข่าวอะไรบางอย่าง เด็กคนนี้กำลังจะนำข่าวมาให้คุณ ข่าวที่คุณรออยู่ เรื่องราวข่าวข่าวเรื่องดีๆเนาะกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะไพ่ถ้วยคุณเยอะมาก <laughs> ดูกันต่อนะคะ ว้าว The World คุณกำลังจะมีความสุขสมหวัง กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงยกย้ายเดินทางทางไกลอาจจะไปไกลถึงต่างประเทศเลยความรักของคุณจะสุขสมบูรณ์สมหวังไม่รู้ว่าไพ่อันนี้ดูออกจะโป๊เปลือยหรือเปล่าเดี๋ยวโดน YouTube แบนนะรู้กันว่าเป็น The World เนอะ The World หมายถึงความ สมหวังสมหวังสักทีสมหวังหลังจากที่รอมานาน ความสมบูรณ์ความสุขความสำเร็จงานสำเร็จเงินสำเร็จได้เดินทางได้ยกย้าย ความรักเป็นรักที่แบบเจอแล้วคือรักครั้งนี้คุณรู้ว่า เขาเรียกว่าอะไร คนนี้แหละใช่ประมาณนั้นนะเป็นรักที่แบบ ไม่ได้ เป็นรักแบบผู้ใหญ่อะเป็นรักแบบไม่ได้คาดหวังอะไรแต่ก็เป็นรักที่มั่นคง เนาะ มีเกณฑ์จะได้พบคู่เจอเนื้อคู่เลยเนี่ย คู่ครั้งนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างประเทศหรือคนที่เกิดราศีสิงห์ก็ได้หรือว่าจะพบจากการเดินทางคุณมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศหรือเปล่าครั้งนี้จะทำให้คุณได้เจอกับคู่เลยอะคู่ของคุณอะ ขออีกใบหนึ่งราศีกุมลัคนากุมนะคะ <coughs> ว้าวไพ่ถ้วยอีกแล้ว Queen of Cup ดูสิคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้สมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาเนาะ แต่ช่วงนี้เหมือนแบบคุณน้อยใจวิตกกังวลคิดมากอะไรอยู่หรือเปล่าไม่ต้องคิดมากนะเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณเพียงแต่ว่าอย่าใช้อารมณ์เท่านั้นเองเขาออกมาเตือนตั้งแต่ใบแรกเนอะใบอื่นดีหมดเลย เนี่ยได้เจอกับความรักรักครั้งนี้ดีได้เดินทางต่างประเทศใครที่รอข่าวเรื่องการเดินทางใครยื่นวีซ่าไว้ ติดต่ออะไรไว้เนี่ยคุณข่าวนั้นกำลังจะเข้ามาหาคุณคุณจะสำเร็จทุกอย่างสมหวัง รักครั้งนี้อาจจะมาจาก เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่คนที่เป็นคนเก่าคนก่อนก็เป็นคนที่ เก่าไปถึงอดีตชาติเลยก็ได้รักครั้งนี้เป็นรักที่มั่นคงอยากให้คุณแบบ รับพลังงานดีๆเอาไว้เลิกน้อยเลิกน้อยใจเลิกคิดมากได้แล้วจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีเซนส์นะมีเซนส์มีสัมผัสมี ลักษณะของการหยั่งรู้หรือว่าบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบให้คำ <coughs> มีคนเข้ามา ขอคำปรึกษากับคุณนะพอคุณให้คำปรึกษากับคนอื่นเยอะๆแล้วมันทำให้คุณนอยเองก็ได้คิดมากเองก็ได้เก็บเรื่องของคนอื่นมาคิดมากหรือเปล่าเนาะ ช่วงนี้อย่าคิดเลิกนอยเลิกน้อยใจได้แล้วเลิกคิดมากได้แล้วเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เดินทางไกลต่างประเทศ เนาะคุณกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษารอการเดินทางรอจะได้ ไปศึกษาต่อมีเกณฑ์กำลังจะได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศเนาะสุขภาพแข็งแรงไม่มีเรื่องใดต้องกังวลมีอย่างเดียวคือ อย่าวู่วามอย่าใช้อารมณ์แค่นั้นโอเคนะคะวันนี้เราลาไปก่อนขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะราศีกุมลัคนากุมขอให้ได้เจอกับรักแท้ คนดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะโอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบาย